คุณไปเลยมาแต่
เอาปลาอีกแล้วเอาปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พุ่นน่ะหลายคักพุ่นไปแล้วพุ่นน่ะหากินธรรมชาติพี่น้องหากินแบบบ้านๆเอาไปเฮ็ดปลาจ่อมค่ะพี่น้องคะเอาไปเฮ็ดปลาจ่อมน้อยไว้จะกินแหมพุ่นน่ะคันสอนเที่ยหนึ่งแล้วพี่น้องยังบ่เบิดอยู่บ่แป๊บบ่แป๊บอยู่อ๋อคือมีปลาใหญ่นำแม่นบ่เห็นแล่นอยู่หั่นปลาเข็งติแต่ว่าเห็นห้อยปลาบืนอยู่เด้มื้อเช้านี่ว่าแม่นแม่มันแม่นบ่โอ๊ยมันก็เข้าบ่เบิดคือเก่าแล้วพุ่นน่ะมันแล่นออกนำผ้าโอ้แล่นออกนำน้ำทางข้างลมก็แรงบ่เบิดดอกยังคือเก่านั่นล่ะ
อย่างบ่ดีนะไปมาเอา
บ่หาเหยียบขี้
โอ้มันด่าแม่
ถือบ่รอบนี้พุ่นน่ะแล่นแตกสวดๆอยู่คือเก่าอยู่
ไม่ด่าแม่
ครับข้อที่ขาวอะไร
เด็ดหัว
พุ่นน่ะหลายๆคัก
เอาผาไปทิมใส่น้ำไปก่อน